นี่ของใครของเจ๊พี่เก๋ อันนี้สีอะไรวะเจ๊ได้สีเขียวอีกแล้ว
หลวงพ่อเรียกอะไร สีม่วง
ม่วง เม็ดเบลอเลยเจ๊
รอบที่แล้วสีม่วง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เม็ดใหญ่มากเลย
เดี๋ยวหนู
กระดาษทิช
ผมมาก็ได้
หยิบเองเดี๋ยวหนูทำเองใช้หนูได้
ชู่ กระดาษทิชชู่ ของเจ๊
เขา
ออกมาแล้วครับ
เม็ดเดียวเองสีอะไร
จะมีเป็นผงมวลสารเขาเนี่ยเขาจะห่อหุ้มลูกแก้วเขาไว้อะ
เจ๊ เอามาดูซิว่าสีอะไรอะไรยังไง
สีม่วง
แล้วทีนี้พอเวลานั้นน่ะเขาจะใสกึ่งกลม
แปรงความหมายเนี่ย
เลี่ยมเงาเขาอยู่ของเขาในองค์ของเขาอะไรแบบ
เอา สำลีเช็ดแล้วจะเงา
พี่คะ
เนี่ยที่ว่าเขาเปียกน้ำเขาไอ้ ในนั้นนะ
ต้องเอาน้ำสะอาดล้างก่อนปะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
โอเค
ครับ
อ่ะพี่อันนี้
เดี๋ยวเอาหยิบให้พี่เราไปล้าง
พี่เขาจะไปรอพระ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปบดไงไปบดเป็นผงเป็นมวลสารอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะไปพิมพ์เป็นพระสมเด็จที่ว่าเราจะแจกณวันงานหล่อพระเป็นที่ระลึกของในงานหล่อพระก็เพื่อ เป็นองค์หลวงพ่อเลยอะไรแบบนั้นน่ะก็คือหนึ่งเดียวครั้งเดียวคือ เรา
เดี๋ยวเม็ดใหญ่เลยอ่ะ
พี่เก็บไว้กี่คะ
โอ้โหเยอะแล้วหลายรอบแล้ว โอ้อันนี้แตกง่ายฮะ
ของใครอ่ะ สีเขียวอยู่ในลืบเลย
สีเขียวโห
โอ้ใสสวย
สวย
อุ้ย
มากเลยอ่ะ
มากเลยเป็นหยดน้ำเลยอะแม่
สวยมาก นะ
เป็นหยดเลย
เดี๋ยวขอทายหน่อยนะ
มาน้องน้องเข้ามาใกล้ๆ นะ
ลูกที่สองแล้วนะครับ
มันหยดน้ำเลยอะพี่หยิบ
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ของใครของคนนี้ใช่ไหม
เป็นหยดน้ำเลยอะ
เออสวยมากเลย
เห็นไหมน้ำ
ถ้าตั้งใจอยากได้นะ
แม่ดูดิเป็นหยดน้ำเลยอะ
น้องสีเขียวมรกตหนูยังไม่ได้หยดเลย
ไม่เม็ดเดียวเท่านั้น
หนูยังไม่ได้หยดเขียวแข็งมากเลย
หนึ่งก้อนมีเม็ดเดียว
ทำไมไม่แตก
อันนี้สีชม
โอ้ยสีส้ม
สีส้ม
สีส้ม
เป็นหยดน้ำ
หยดน้ำสวยมากเลยอะที่เจได้ไปเป็นตัวกลมๆเนาะ
ไม่ได้หยดน้ำ
เป็นเหมือนไข่ไก่หรือไข่นกเนาะ
ไข่นกกระทา
แล้วสีส้มนี่ความ
นะ
สีส้มเจ๊
หมาย
เดี๋
เปิดความใหม่ดิ
อ๋อเดี๋ยวเอาหนังสือเขาของเขาจะมีหนังสือ
ยวมี
พี่เจไม่ได้ถ่ายไว้หรอ
บอก
ใช่
ถ่ายแม่ก่อน
นี่ถ่ายแล้วหนูเดี๋ยวหนูส่งให้
เดี๋ยวส่งให้แม่
ถึงแม่สีส้ม
สวยสวยสวย
อุ้ย
สีส้ม
ออกไหมออกยัง
ยัง
หมดยังครับ
แม่
ยังค่ะอีกคนนึงค่ะ
ทีนี้ของน้องเนาะ
เดี๋ยวเอากลับบ้านเองเขาให้เอาสำลีเช็ด
เล็กสุด
ก่อนนี้ฮะ
เอาสำลีเช็ด
ก่อนเนี้ยมีลุ้น
ก่อนนี้มีลุ้นฮะ
แฝด
ตอนนี้ไม่รู้ มีไหมโอ้สีส้มสี
โอ้โห
อุ้ย
เหลือง สีเหลืองสีเหลือง
อุ้ยไม่เคยได้สีเหลืองเลย
น่าเชื่อเลยอะ
อันนี้สีเหลือง
นะ ตายถ้าหนูอะ
ถ้าสีส้มกับเหลืองไม่ต่างกันแม่
ใสมากเลยอ่ะ
สีเหลืองหนูยังไม่เคยได้เลยสี
นะ
เหลืองของแม่สีส้ม
เหลืองความหมายดีมาก
ใช่
อันนั้นสีเหลือง
ร่ำรวย เหลืองเหรอคะ
อันนี้สีเขียว
เหลืองสีร่ำรวยโภคทรัพย์
สีเขียวนี้
สีนี้
เดี๋ยวต้องดู
สีเหลืองยังไม่เคย
ได้แล้วครับของคน
สีส้มอันนี้
ได้เลย
นี้ครับ
สีส้ม
โอ้แล้วทุกผมทุกเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่
ไม่เคยได้สีเหลืองเลย
หลวงพ่อบูชาแล้วเนาะ
ผู้ชายแล้ว
นะ
บูชาแล้ว
ครับ
หลวงพ่อนั่นแล้วเนาะ
พ่อนั่นได้แล้ว
เสกแล้วครับ
ก็ไอ้นี่แล้วปลุกเสกไปแล้ว
นี่ไงสีเหลืองอะอยากได้มาก
เอา
ทิชชู่เช็ด
สีเหลืองคว มีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามา
สีเขียวเหรอ
แต่ต้องหมั่น
อ่า
อันนี้ของผมครับอันนี้ของผมนะครับ
ทำบุญทำทานของแม่สีส้ม ป้องกันสัตว์อาวุธอันตรายต่างๆลดสลายสิ่งที่ไม่ดีที่จะก้ำกาย
โอ้โห
สี
เข้ามา
ไม่เหมือนใครด้วย
แดงโอ้โหเจ้า
ว้ายพี่
ดู
คนนายคน
หนุ่ม หลวงพ่ออยากได้เนี่ยหลวงพ่อเรียกหนูไปเอาพี่หนุ่มแย่ง
อืม อืม
สา
หนู
อืม
ธุ
แดงมากเลยอะ
โอ้ยร้องไห้ร้องไห้
นี่อ่ะ
พี่หนุ่มแย่งหนูเนี่ยหลวงพ่อเรียกหนูนะ
ทีนี้คืออะไรนะ
อือหือ
ป้องกันสิ่งไม่ดี
ป้องกันศัตราวุธอันตราย
ใหญ่มาก
ส้มหลายก็เลยได้สีแดงหลวงพ่ออยากให้หนูได้มาก
ต่างๆลดสลายสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาข้างกายผู้ใด
พี่หนุ่มแย่ง
คิดร้ายต้องพ่ายแพ้เพราะมีบารมีขององค์พระสยามเทวาธิราชคอยคุ้มครองป้องกันภัย
สีแดงอะหลวงพ่ออยากให้หนูได้พูดตลอดสีแดงสีแดงพี่หนุ่มแย่ง
ของแม่สีส้มสี
อะไรนะเอา
พี่หนุ่มแย่ง
เขียว
ลงโซเชียล
ความเมตตามี
เดี๋ยวหันมาทางนี้
เดช ของเรา
ไม่เอา
นะ
เทพพรหมเทวดา
พี่หนุ่มแย่ง
เขาแปลกมากเลยดูเนาะ
แคล้วคลาดจากภัย
เนี่ย
งงอ่ะ
อันตรายตางๆ
อันไหน่ก้อนของหนูอันไหนเนี่ย
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะครับ
นิสัยไม่ดี
อุ้ย
อ่า
หอยน้ำ หนุ่มนิสัยไม่ดีแย่งเราเราต้องได้สีแดงอันนี้
นี่ ครบทุกสีเลยอะ 5เม็ดนี้
พี่ไปเก็บมาเองเหรอ
เนาะ
ใช่
ไม่มีคู่แฝดเลยวันนี้
ครบทุกสีไม่มีคู่แฝดเลยของพี่เม็ดใหญ่มากของพี่ติดผม
แล้วสีแดงไม่ใช่หลวงพ่อเรียกเรา
เก็บมาเองเนี่ย
ใช่
ไปเอา
มันหล่นมาจากต้น
ขี้โกง
อ่าเพราะว่าบนเพดาน
น้ำในดวงมีสีเหลือง
ดูหน้า
บน
ดูหน้ามัน
สีเหลืองอะสวยอะ
ของเราไม่มีน้ำอยู่ในเลย
เจ๊เปิดใหม่ดิ
ส่องไปเดียวบางทีก็มี
สวยมากเลยนะ
มีแม่มีเจ๊เปิดให้ดู
ไม่ใช่หนูป้องใจมัน
อันนี้ของผมนะครับ
จริงเราจะเอาอันเล็ก
ลักษณะมันจะเป็นเหมือน
หลายคนอิจฉามากครับ
มันเป็นหินไม่ใช่หินแข็ง
ของเราไม่ได้นะ
ไม่อิจฉาแต่
ความ
เดี๋ยว
จริงๆหลวงพ่อเขา
เหมือนเขาเผา
ไป
เรียก
เอา
นะเนี่ย
เดี๋ยวมีของแฟอยู่ข้างบนไง
ลักษณะเหมือนดินที่เขาเผานะ
ไม่ เดี๋ยวลงไปดู
ใช่
แต่ทีนี้พอเราเปรียบเทียบแล้วหินแต่ละก้อนคือเนื้อหิน
เนี่ย
สีแดง
ไม่เหมือนกัน
ใช่
แดงพลังอำนาจเหมาะสำหรับผู้นำ
นะเนื้อหินไม่เหมือนกัน
สีม่วง
เหมือน
หัวหน้า
สีม่วงก็ดี
หินอิฐศิลาแลงก็เหมือน
จะหนุนนำคนให้คนยำเกรงนี่
ใช่
นะ
เหมาะสำหรับผู้นำ
สีเหลืองอะ
อ่า
เราอยากได้เราอธิษฐานสีเหลือง
นี่มันหินเผา
ใช่
อันนี้ของผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สีม่วงป้องกันพูดผีปีศาจคุณใส
เนี่ยแข็งมากเนี่ย เนี่ย
สีเหลือง
เห็นไหม
เขาอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ได้สีเขียว
เนี่ยแล้วถ้าพูดถึงว่านะ
ความเมตตามีเดชะตบะของเราพรหมเทวดาแคล้วคลาดจากภัยอันตราย
เนี่ยก็คือปากถ้ำ
สีส้ม
นะเนี่ยปากถ้ำที่ว่า
นี่ไงสีส้มป้องกันศัตราวุธ
ไปกันเมื่อ
แต่เรา
อันตราย
วันนั้น 40
ได้เยอะหลายเม็ด
ต่างๆ
คน
มากแล้วนะ
ลดสลายสิ่ง
พา
ใช่
ที่ไม่ดี
เขาขึ้นไปดูเลยไปเที่ยวกันเลย
ขอเม็ดหนึ่ง
แต่วันนั้นไม่เจอเลยแต่ก้อนเดียว
เรา อยู่
เราได้หลายเม็ดมากเลยนะจริงๆ
ก็ได้ ไหนก็ดีแล้ว
พอไม่เจอปุ๊บเนี่ย
ได้ไหนก็ดีหมดนี่พวกไข่ตอง
ได้คู่แฝดอีกแล้วซ้ำ
นี่แหละชุดที่ว่า40 คนที่ว่า
แฝด